โอ้ยืนทำไรกันครับนะ โอ้ เป็นไรอีกครับวัยรุ่น เอ็ม หกสิบ โอ้ ดูสถานการณ์แล้วน่าจะรถจมมานี่ โอ้ โอ้แน่ๆเลยครับ โอ้โห ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด โอ้ถอยเจ้าเจ้า เดี๋ยวพามาดูกันนะครับ รถก่อน ช่วยกันหน่อย อ่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถไถเสือฝ้ายซิ่งนะครับ โน่เซอร์เจ๊จ้า โอ้ยับหนายับเนยเลยดิ โอ้ ได้นรถหน่อย นาคตเลยครับ มาดูว่าจะขึ้นได้ไหม ลุ้นพร้อมกันครับ ติดถนนใหญ่ ฮะ มาต่อนะครับโอ้ อับเลยบัตร โอ้จมหมดเลยครับ จะขึ้นได้ไหมนี่น่าจะโดนถอด ไหม จมหนึ่งข้างนะครับ สุดจริงๆ เอาเรื่องแล้วครับโอ้